สามพันแปดนับหนึ่งครับสามพันแปดนับสอง
แก บ้านรกสะบัด
หา
สามพันเก้าแบ่งที่ผมด้วยเร็วให้โอกาสก่อน
แต่ไม่ใช่เรื่อง เรื่องคือ
สามพันเก้าแบ่งที่
ชะนีหัวกระเซิงมาเหมือนกัน
แต่หน้าเต็มมาก
ในขณะที่เรานั้น
ตีสองตอนนี้ตีสองแล้ว
วันนี้มันออกพอลูกค้าหน่อย
ฮะ
คุณแพรวาสามพันเก้า
ตีสองแล้วเหรอ
จริงปะเนี่ย
จริง
สามพันเก้านับสอง
ตีสอง
หล่อนว่าใครมันแปลกๆ
สามพันเก้านับสามครับป้ายห้าพันสอง
หนูเพิ่งเลิกกอง
เก้านับ
ฉันเพิ่งเลิกงาน
อายังไง ขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาหน่อย
รับก่อนสี่พันมาคุณแนท
นี่นะคะก็น้องนะคะไปประกวด
คุณแนทลูกค้าเก่าเนาะ
พูดสิลูก
คุณแนทสี่พันนับหนึ่ง
Supernatural Thailand ค่ะเอ็ม
สี่พันนับสองครับ
เอส ที หนึ่งศูนย์
สี่พันนับสาม สี่พันนับสี่ครับ
เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
และสี่พันนับหน้าพิมพ์รับก่อนสี่พันหนึ่ง
ช่วยกันอะไรคะ
ช่วยกันโหวตครับโหวตโหวตทางไหนนะ
ครับคุณแนท
โหวตทาง
คุณแพรวาสี่พันหนึ่ง
ไลน์ Shopping ค่ะ
เราส่งดูก็ศูนย์หนึ่งอยู่นะขายของ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ช้อปปิ้ง
ได้อยู่แล้วครับป้ายห้าพันสองเนาะ
ใช่
อะยังไงตื่นเต้นไหมโม
คุณแพรวาสี่พันหนึ่งนับ
final วันไหน
final วันที่สิบแม่กับพี่พีชจะมาดูหนูไหม
สี่พันหนึ่งนับสองสี่สิบยี่ห้าจุดห้าครับคุณแนทสี่พันสามโดดมาด้วยเลยเธอ
เดือนหน้าเหรอ
สี่พันสามหนึ่งสี่พัน
เดือนนี้ค่ะ
เดือนนี้ค่ะ
สามสี่สี่พันสามห้ารับคนไป
กี่โมง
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 เขาโดด
เลียวเกิน
สี่ มาอีก
งานเริ่มประมาณแบบห้าหกโมงวันนี้
ใช่แพง
final
ก็
นี่แพง
ได้ได้ไปกับพี่บุ๋มได้
สี่พันสี่คุณแพรวาครับ
พี่ปีตื่น
ครับ
ไม่พี่ต้องบอกว่าถ้าไปแล้วจะมงไหมอ่ะเร็ว
ถ้าถ้าไปแล้วจะ
สี่พันสี่นับหนึ่ง
ชนะไหม
ชนะไหม
ก็ต้องชนะอยู่แล้วสิ
สี่นับสอง
เออนางเลือดนักสู้อยู่แล้วนึกออกปะ
อ่าแล้ววันนี้พี่บุ๋มก็เรียกน้องมาเพราะว่าอะไรคะเล่า
เพราะว่ามีกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆ
อื
เป็นค่าสปอนเซอร์
ม
กุบกิบให้น้อง
ขอบคุณค่ะแม
เพราะเราแบบหนอยุงช่วงแต่งงาน
่
จริงช่วงแต่งงานเราก็ทำงานหนักมาก
แต่ว่า
คุณลูกไก่ครับ
อ่าก็ให้เอาเงิน
เอ็มเล็กจังวะ
ขออนุญาตรับต่อนิดนึงนะครับสี่ห้า
ไม่มีเวลากินข้าวเลย
ก็ให้เอาเงินทำไมคะพี่มีเป็นไรอ่ะ
ตบมือให้กำลังใจ
พี่ตีสอง
ฟังนะครับ
สิบพฤษภาคมเนาะ final เนาะ
สิบพฤษภาคมค่ะทุกคนค่ะช่วยกันโหวตให้ลีน่าด้วยนะคะเอ็มเอสที
ส่วนห้าพันบาท คุณแปลว่าสี่หกนับหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ แล้วก็ลีน่าไลฟ์ขาย
สี่หกนับสองครับ สี่หกนับสาม
ไลฟ์ขายของด้วยอยู่ใน
สี่หกนับสี่
TikTok นะคะ
สี่พันหกนับห้า
เออเดี๋ยวแท็กให้
เราติดตาม
เขาจะ
พิมพ์รับก่อนสี่พันเจ็ดขึ้น
เอา best seller ด้วยเราเป็นลูกแม่บุ๋มอยู่แล้วเราต้องได้ best seller
ถ้าสมมติน้องได้มงมาจริงอ่ะ จะรู้สึกไงร้องไห้ปะ
หนูก็คงช็อกด้วย
ช็อก
ปิดด่วนห้าพันนะ
ช็อก
จะต้องไปสู้ต่อในระดับประเทศ
ก็ได้
เออ
international
แล้วเราก็ต้องบินไปต่างประเทศเหรอ
ไม่ไป ให้น้องไปดิน้องไปทำไม
อ่ะโอเคฝากรีน่าคารีน่ามูลเลอร์ด้วยนะคะกับ Miss
เย้
Supranation Thailand หรือ Miss สู่ป่าที่คนไทยเรียกกันเนาะ
สู่ป่าใช่
อ่ะพี่พีท
นี่สูบป่าคืออะไร
มันเป็นผักคือเขาชื่อเวทีว่า Miss Supranation แต่คนไทยก็แบบ
อ๋อ อ๋อ
Miss สู่ป่าอะไรเงี้ย
ชนะนะครับ
สู่ป่า
เท่าไหร่ครับส่งห้าสิบ
อืมขอบคุณ
สู้
โอเค
แล้วครับจบแล้ว
พี่พีทจะหลับแล้วไป
ได้นะคุณแนทได้
บ๊ายบาย
มีได้มุสาว่า
ปึ้ง
คำสัน
ๆปึ้ง
เพียงวิบ
ปึ้ง
เออ
ปึ้ง
จิโตบะโตบะเตบะโตบะเตบะตา